ในวัฏสงสารเนี่ยในโลกเนี่ยมันมีความจริงอยู่ก็คือความเกิดและก็ความดับ เมื่อเกิดแล้วก็ดับเมื่อดับแล้วก็เกิดวนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นอ่ะมันเป็นวัฏฏะสงสาร ซึ่งเป็นความจริงที่อยู่ในโลกเขาเรียกโลกธรรมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์คือความเกิดเป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ เพราะนั้นเนี่ย การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยาก และยิ่งได้มาพบพระพุทธศาสนาคือศาสนาของท่านผู้รู้นี่ก็ยาก การเกิดของท่านผู้รู้แต่ละท่านเนี่ยก็ยากอย่างเช่นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย และได้ฟังธรรมจากท่านก็ยิ่งยากเข้าไปอีก พระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อสอนคนให้ พ้นจากทุกข์คือหลุดออกไปจากวัฏฏะของความเกิดแก่เจ็บตาย สู่แดนของพระนิพพานซึ่งเป็นอมตะธาตุอมตะธรรม